ระบบอัจฉริยะ ตอนที่ 43 ตอนนี้ซีฮันสรุปอะไรได้หลายๆอย่างทั้งเรื่องเสียงที่ส่งผลต่ออารมณ์ของคนและยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันถึงขั้นควบคุมหรือทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม ถึงยังไงตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วเพราะเวลาดันล่วงเลยมาจนแทบจะถึงเช้าของวันถัดไปโค้ชเองก็ไล่ให้พวกเขาไปพักผ่อนยังไงเสียร่างกายก็ต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก สุดท้ายทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเก็บข้าวเก็บของทั้งแบบนั้นไม่เหลือโอกาสให้ซีฮันได้ไขข้อสงสัยของตัวเองเพิ่มเติมยังไงถ้ายังอยากรู้ถึงความสามารถแฝงก็ต้องใช้คนดูเยอะๆเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้เล่นเพลงอยู่ในห้องคนเดียวคงไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร ซีฮันได้แต่ยอมแพ้พร้อมกับช่วยเพื่อนๆเก็บของไปไว้ในที่ที่มันควรจะอยู่วันนี้ก็เกือบรุ่งสางแล้วคาดว่าก่อนจะตื่นกันครบทุกคนคงเหลือเวลาให้ซ้อมแค่ช่วงบ่ายเท่านั้น โค้ชเลยละเว้นวันซ้อมให้ไปเลย1วันเต็มๆก่อนนอนในคืนนั้นซีฮันเอาแต่คิดถึงพลังและความสามารถต่างๆที่เขาได้มาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาอาจจะมองข้ามไปในหลายๆครั้งหรืออาจจะไม่เคยสังเกตมันเลยด้วยซ้ำ อย่างไอ้ความสามารถกลิ่นตัวกับสิ่งที่เขาเพิ่งได้มาเมื่อเร็วๆนี้ รู้สึกว่ามันคงจะมีอะไรพิเศษกว่าที่เขาคิดเอาไว้อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรมากกว่าแค่ส่งกลิ่นหอมไปวันๆหลังจากนี้คงต้องพยายามสังเกตเอฟเฟกต์หรือพลังแฝงของพวกมันมากกว่านี้ คืนนั้นซีฮันหลับไปโดยที่ไม่ได้รับรู้การเคลื่อนไหวภายในโลกอินเทอร์เน็ตเลยสักนิด เป็นอีกครั้งที่เขาเป็นกระแสเพียงชั่วข้ามคืนใครจะไปคิดว่าคลิปที่ไต้หลินถ่ายเอาไว้ฟังกันแค่กลุ่มเพื่อนจะหลุดออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตทั้งที่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยสักนิด หลังจากที่แยกย้ายกันไปนอนหลับพักผ่อนไต้หลินก็ส่งคลิปที่ตนเองถ่ายไว้ให้กลุ่มเพื่อนที่สนิทจริงๆก็แค่ในสาขากรีฑาเท่านั้น เขาไม่รู้จริงๆว่าคลิปพวกนั้นหลุดไปได้ยังไง ความจริงก็น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนพวกนี้นี่แหละที่นึกคึกอยากจะปล่อย หัวข้อเรื่องเขียนเพียงแค่ว่า เพลงใหม่ของซีฮันออกมาแล้ว พร้อมกับแนบคลิปนั้นๆลงไปยังดีที่ตัววิดีโอไม่ได้ถ่ายเป็นมุมกว้างใต้หลินเพียงซูมให้เห็นแค่ส่วนด้านหน้าที่ซีฮันกำลังยืนอยู่เท่านั้นได้แต่หวังว่าซีฮันจะไม่ว่าอะไรยิ่งหมอนั่นเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ บางทีอาจจะไม่สบายใจกับการโดนถ่ายแบบนี้ก็ได้ ทั้งสองเพลงที่หลุดออกไปเมื่อคืนค่อนข้างสร้างความโกลาหลให้คนในแฮชแท็กมาเลยทีเดียวก็นานๆครั้งซีฮันจะมีกระแสเรื่องนี้เพลงเดียวที่พวกเขาเคยได้ยินก็มีแค่แด่เธอที่รักพอได้ข่าวเรื่องเพลงใหม่มันก็อดตื่นเต้นไม่ได้จริงๆเพลงแรกเพลงสับสนหลายคนฟังแล้วก็แยกไม่ออกเหมือนกันกับเหล่านักกีฬาที่ได้ฟังทุกคนไม่เข้าใจทำนองของเพลงไม่รู้ว่ามันคือเพลงรักเพลงเศร้าหรือเพลงสนุกสนาน บางทีอาจจะเป็นแนวอื่นที่พวกเขาคาดไม่ถึงแต่ร้อยทั้งร้อยพวกเขาไม่เข้าใจเพลงนี้จริงๆถึงกระนั้นก็ยังหยุดดูไม่ได้อดฟังมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปอยู่แบบนั้นจนแทบจะเป็นลูปที่หาทางออกไม่ได้ ส่วนเพลงที่สองแรกๆมุมของภาพมันก็ดีอยู่หรอกแต่สักพักเหมือนตากล้องหรือคนถ่ายจะปล่อยโทรศัพท์ร่วงลงพื้นโดยไม่ได้สนใจใยดีมันอีกต่อไป ปล่อยให้นอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้นทั้งแบบนั้น ยังดีที่ตกข้างๆลำโพงที่ต่อกับเครื่องดนตรีเอาไว้เสียงจึงยังได้ยินชัดเจนไม่ติดขัดเสียหายหรือทำให้คุณภาพวิดีโอลดลง ปฏิกิริยาของคนที่ได้ฟังแทบจะเหมือนกัน 100% คือสับสนมึนงงและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในเพลงต่อมา อีกด้านหนึ่งชายวัยกลางคนที่ชื่อ ป๋อเหวิน เขาคนนี้คือคนที่ได้ฟังเพลงของซีฮันในวันที่ขึ้นร้องเพลงครั้งแรกบนเวทีเสียงทองรับทอง และยังเป็นคนแรกที่จุดชนวนปรบมือหลังจากเพลงจบซึ่งตอนนั้นทุกคนนิ่งค้างช็อกและตกใจกับเสียงที่ได้ยิน สายตาของซีฮันเองก็เผลอไปสบกับชายคนนี้อยู่เหมือนกันแต่เพียงแค่เดี๋ยวเดียวแค่ละสายตาเพียงชั่ววินาทีซีฮันก็พลาดสายตาไปแล้ว ความจริงแล้วเขาคนนี้คือประธานค่าย TG ค่ายเพลงสุดฮิตของวัยรุ่นสมัยนี้เรียกได้ว่าหากเป็นเด็กที่ทันเหตุการณ์หรือติดตามสื่อโซเชียลและวงการบันเทิงหน่อยแทบจะร้อยทั้งร้อยที่เด็กๆเหล่านั้นต้องรู้จักค่าย TG ค่ายเพลงสุดฮิตค่ายนี้แน่นอน หลังจากวันนั้นป๋อเหวินก็ติดตามซีฮันมาโดยตลอดจะบอกว่าติดตามห่างๆก็ว่าได้ถึงกระนั้นข่าวสารทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องที่ไปแข่งวิชาการทักษะคณิตศาสตร์ หรือจะเป็นรายการวิ่งต่างๆก็ด้วย เห็นแบบนั้นแล้วก็อดแปลกใจไม่ได้ตอนแรกที่เห็นเด็กคนนี้ก็ได้แต่คิดว่าทำไมคนที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงถึงขั้นนั้นถึงยังไม่มีชื่อเสียงและเป็นคนไร้ชื่ออยู่แบบนี้ ใจจริงเขาอยากจะพุ่งเข้าไปหาทันทีทันใดเลยด้วยซ้ำ แต่เพราะว่าณเวลานั้นเขาคิดว่าซีฮันคงเป็นศิลปินจากค่ายใดค่ายหนึ่งหรือไม่ก็คงมีชื่อเสียงอยู่บ้างแล้วเพียงแต่เขาไม่เคยเห็นผ่านตามาเท่านั้น ใครจะไปคิดว่าจริงๆแล้วนอกจากจะไม่ได้เข้าร่วมกับค่ายไหนยังรวมถึงไม่มีผลงานในวงการบันเทิงเลยสักชิ้น เรียกได้ว่าเพลงแด่เธอที่รักเป็นเพลงแรกและเพลงเดียวตลอดหลายเดือนมานี้เลยก็ว่าได้ตอนที่รู้ว่าซีฮันยังไม่มีค่ายไหนมาจับจองเขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเอาเด็กคนนี้มาไว้ในการครอบครองให้ได้ ทันทีที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาภาพถ่ายและประวัติต่างๆก็ผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อนเวลาเพียงไม่กี่วันกลับมีชื่อเสียงขึ้นมาในหลายๆด้านทำเอาเขาไม่กล้าเข้าไปแทรกส่วนไหนของชีวิตซีฮันเลย ยิ่งเวลาผ่านไปแสงของเด็กคนนี้ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆจนเขาทำได้แต่มองอยู่ไกลๆเท่านั้นตอนนี้ก็ได้แต่ติดตามห่างๆและพยายามคิดวิธีดึงตัวซีฮันมาอยู่ในวงการบันเทิง จนกระทั่งวันนี้เขาเข้าไปเช็คข่าวสารในแท็กของซีฮันเหมือนอย่างปกติแต่ที่ไม่ปกติเพราะแทนที่จะเป็นข่าวเกี่ยวกับด้านอื่นๆเหมือนอย่างที่เป็นในทุกๆวัน สิ่งที่ทำให้เป็นไวรัลในวันนี้กลับเป็นเพลงแด่เธอที่รักซึ่งซีฮันร้องมันอีกครั้งในไลฟ์สตรีม แม้จะไม่มีดนตรีแต่เสียงกลับไม่ drop แถมยังไม่มีเสียงหายหรือเสียงหลงเลยสักนิดทุกโน้ตแม่นยำเสมือนเปิดเทป ไม่อยากจะเชื่อว่าซีฮันจะยังพยายามปฏิเสธว่าเพลงนี้ไม่ใช่ของตนอยู่อีกตัวป๋อเหวินหาแล้วหาอีกหาแทบพลิกแผ่นดินก็ยังไม่เจอเพลงที่คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นเพลงนี้เลยสักนิด ใจเขาตอนนั้นเชื่อไปแล้วแทบจะ 100% ยังไงเพลงนี้ก็ต้องเป็นเพลงของซีฮันแน่นอนถ้าจะแต่งออกมาได้ดีขนาดนี้เรียกได้ว่าคงเป็นคนมีพรสรรแบบที่10 ปีคงหาไม่ได้สักคน เขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเข้าไปคุยกับซีฮันให้ได้สักครั้งแต่รู้สึกว่าหลังจากนั้นซีฮันจะค่อนข้างยุ่งกับงานแข่งของตัวเองเขาจึงได้แต่รออย่างใจจดใจจ่อพร้อมกับสั่งให้เลขาเตรียมตารางงานให้ช่วงนี้ว่างๆเข้าไว้เผื่อจะได้เข้าไปหาพร้อมเชิญชวนอย่างที่ใจหวังสักที กระทั่งวันแข่งสุดท้ายของซีฮันจบลงภายในคืนเดียวกันนั้นเอง สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะซีฮันกลับมามีกระแสเรื่องเพลงแถมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพลงเดิมๆที่ร้องผ่านสตรีมอีกแล้วหลังจากที่ตัวเขาเองและแฟนคลับอีกหลายๆคนจำใจต้องฟังเพลงเดิมซ้ำๆอยู่แบบนั้น เพียงเพราะว่าไม่มีเพลงอื่นของซีฮันให้ฟังอีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้ซีฮันจะมีเพลงใหม่ มือที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลาตามภาษาชายอายุราวๆ30ปลายๆเอื้อมไปกดเปิดคลิปที่เด้งขึ้นมาหน้าฟีดแม้จะเพิ่งลงได้แค่ 2-3 ชั่วโมงแต่ยอดแชร์กลับเยอะอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่เข้านอนกันแล้วเพราะมันดึกแถมยังค่อนไปทางเช้าแล้วด้วยซ้ำแต่กระแสกลับดีได้ถึงขั้นนี้ นี่น่าจะบ่งบอกความนิยมของซีฮันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เขากดเข้าไปฟังเพลงนั้นด้วยใจที่เต้นตุ้มๆต่อมๆยิ่งเห็นกีตาร์ที่อยู่ในมือของซีฮันเขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นจะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นซีฮันเล่นเครื่องดนตรีเลยก็ว่าได้ เพลงก่อนหน้าแม้แต่เสียงดนตรีสักนิดยังไม่มีเลยด้วยซ้ำร้องสดล้วนๆใจจริงอยากให้ไปอัดในสตูดิโอแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยมากกว่าถ้าได้ทีมดีๆหน่อยเชื่อว่ายังไงก็ต้องเป็นเพลงที่ดังฮิตติดหูคนทั่วประเทศแน่ๆเสียง intro ดังขึ้นและก็เหมือนกับที่คิดเอาไว้เพราะเขาไม่เคยได้ยินเมโลดี้แบบนี้มาก่อนเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับเพลงแด่เธอที่รัก เขาพยายามฟังว่าเพลงนี้คือเพลงแนวไหน จะได้รู้แนวเพลงที่ซีฮันถนัดและส่งแรงสนับสนุนได้ง่ายหน่อย ทำนองที่ฟังแล้วมีแต่ความสับสนมึนงงทำให้ประธานค่ายทีจีขมวดคิ้วเป็นปมทำนองที่สลับเปลี่ยนไปมาดันเข้ากันอย่างน่าประหลาดแต่กลับฟังไม่ออกว่ามันคือแนวไหนกันแน่ ประสบการณ์ที่ป๋อเหวินสร้างมาครึ่งค่อนชีวิตไม่มีทางที่เขาจะพลาดเพราะเรื่องง่ายๆแบบนี้แน่ๆอย่างน้อยก็ต้องรู้สึกว่าทำนองนี้ควรใส่กับเพลงแบบไหนถึงจะดี แต่สิ่งที่อยู่ในหัวไม่ว่าจะใส่เนื้อเพลงหรือแนวเพลงแบบไหนลงไปมันกลับไปได้ดีเสียทุกทางในตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตกใจ พยายามคิดทบทวนสิ่งที่ประมวลอยู่ในหัวซ้ำๆแทบไม่อยากเชื่อความคิดของตัวเองจริงๆคุณคิมเจ้าของชื่อรีบเดินมาตามเสียงเรียกของผู้เป็นนายทันที ครับท่านคิมแดเนียลผู้เป็นเลขาของท่านประธานค่ายทีจีก้มหน้ารอรับคำสั่งของผู้เป็นนาย ช่วงนี้คิมเองก็พอรู้มาบ้างว่าเจ้านายของเขากำลังมองเด็กคนหนึ่งเอาไว้ รู้สึกเหมือนจะชื่อซีฮันอายุเพียงแค่20แต่ดันทำให้ประธานค่ายเพลงชื่อดังหลายแห่งตามตัวกันให้ควัก ยิ่งเห็นเจ้านายเขาคลั่งไคล้ขึ้นเรื่อยๆความน่าสนใจของเด็กคนนี้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น คนมีความสามารถเดี๋ยวนี้มีให้เห็นกันทั่วไป ในค่ายของเจ้านายเขาเองก็มีเยอะเป็นมดแต่คิมแดเนียลกลับยังไม่เคยเห็นใครทำให้ป๋อเหวินเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยสักครั้ง สมัยนี้เก่งธรรมดาหรือเพียงแค่มีพรสวรรค์นิดหน่อยไม่ได้ทำให้ชายคนนี้สนใจอีกแล้วคนที่ทำให้สนใจได้ไม่เคยเป็นแค่ศิลปินตัวเล็กๆเลยสักครั้ง อย่างน้อยพวกเขาก็ต้องเป็นศิลปินระดับประเทศ ที่น่าตกใจไปกว่านั้นป๋อเหวินไม่เคยสนใจหรือให้ความสำคัญกับใครมากขนาดนี้มาก่อน จัดวัดว่างให้ด้วย เอาเป็นพรุ่งนี้เลย แต่พรุ่งนี้มีประชุมกับผู้บริหาร นั่นไม่สำคัญ ตอนนี้ฉันอยากเข้าไปทำความรู้จักอัจฉริยะคนใหม่เสียหน่อย ฉันไม่สนแล้ว ไม่ว่าซีฮันจะเก่งกีฬาหรือวิชาการมากแค่ไหนก็ตามฉันเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีทางเก่งไปได้มากกว่าเรื่องนี้ได้อีกแล้ว แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้เข้าใจกีฬาหรือทักษะคณิตศาสตร์พวกนั้นมากนักแต่ก็พอจะดูออกว่าซีฮันก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวไม่งั้นคงไม่มีแฟนคลับและคู่แข่งเยอะขนาดนี้ ล่าสุดเห็นว่าอาจจะได้เข้าไปเป็นนักกีฬาทีมชาติ แต่จะให้เขาถอดใจทั้งที่ยังไม่ได้ลองพยายามแบบนี้เขาคงเสียใจไปอีกนานถ้าต้องเสียเด็กคนนี้ไปจริงๆขอแค่ได้ไปถามด้วยตนเองและพยายามให้ถึงที่สุดเสียก่อนจะดีกว่า เมื่อไหร่ที่ซีฮันเลือกชีวิตตัวเองและคิดว่ายังไงก็จะไม่มาทางนี้แน่ๆขอแค่ให้ได้สร้างผลงานเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นงานอดิเรกแค่นั้นเขาก็พอใจมากแล้ว ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ถ้าให้ดีมาทางสายนี้จริงจังเลยเขาก็จะดีใจมากกว่า พูดตามตรงว่ารู้สึกเสียดายโอกาสหากซีฮันจะทิ้งทางนี้ไปจริงๆคนแบบนี้ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆวันนี้ป๋อเหวินเลยตั้งใจจะไปคุยเรื่องนี้กับซีฮันด้วยตนเองหลังจากเพิ่งแข่งเสร็จแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะหยุดเพื่อพักผ่อน รถพร้อมแล้วครับเลขาคิมเดินเข้ามาแจ้งเรื่องรถ พร้อมกับเชิญเจ้านายของตนเองให้เดินตามไป วันนี้ป๋อเหวินไม่ได้นอนเสียด้วยซ้ำเมื่อเห็นคลิปนั้นเขาก็จัดตารางงานและเตรียมรถพร้อมออกไปหาในเช้าวันถัดไปทันที ยังดีที่มหาลัยของซีฮันอยู่ไม่ไกลจากบริษัทเขามากนักแบบนี้จะได้ไปมาหาสู่กันง่ายหน่อย บ่ายวันนั้นซีฮันไม่มีธุระอะไรเขาตื่นมาก่อนเพื่อนในค่ายสักพักหนึ่งแถมยังไม่ได้มีอาการปวดหัวหรือเมาค้างจากแอลกอฮอล์เมื่อคืนเลยด้วยซ้ำตื่นมาสดชื่นเหมือนใหม่ร่างกายไม่ได้ล้าอย่างที่คิดทั้งที่ตลอดวันเขาวิ่งและใช้แรงไปมากอาจจะเพราะร่างกายนี้เขาถึงกลับมาสดใสได้ง่ายดายขนาดนี้ความจริงคือพร้อมซ้อมเหมือนปกติเลยด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องพักร่างกายอะไรต่อแล้ว แต่เนื่องจากเพื่อนเขาไม่ได้มีร่างกายแบบเดียวกันพวกเขายังต้องการพักผ่อนอยู่วันนี้ซีฮันจึงว่างแทบจะ 100% ถือว่าเป็นวันพักของเขาก็แล้วกัน พอมาย้อนคิดดูนี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันมานี้ที่เขาจะได้พักตั้งแต่เด็กๆตื่นมาก็ต้องทำงานหนักหาเงินมาเลี้ยงตัวเองได้ทุกวี่ทุกวันไม่มีได้หยุด ขนาดได้ระบบมาแล้วซีฮันก็ยังไม่มีวันว่างอยู่ดี ออกจะยุ่งกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำมีเรื่องให้ทำหลายอย่าง มีภารกิจมาให้ทำตลอดจะแตกต่างก็ตรงที่พอเป็นภารกิจเขารู้สึกอยากทำและตั้งใจทำมันจริงๆผิดกับตอนที่พยายามทำงานเมื่อก่อนเพราะเขาฝืนร่างกายเพียงเพื่อเงินอย่างเดียวเท่านั้น หมับ ไหล่ของซีฮันถูกคว้าเอาไว้จากด้านหลังในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องมากมายในหัวหลังจากเพิ่งไปกินข้าวที่โรงอาหารมาจานใหญ่เขาก็ออกมาเดินเล่นตรงสนามรอบๆไม่คิดว่าจู่ๆจะมีคนเดินเข้ามาทักแบบนี้ ตอนนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่อีกสักพักกว่าจะเปิดเรียนนอกจากเหล่านักกีฬาก็ไม่น่าจะมีคนอื่นที่อยู่ในระแวกนี้แล้ว สวัสดีเธอคือซีฮันใช่ไหมชายคนนั้นเอ่ยถามออกมาด้วยรอยยิ้ม ซีฮันได้แต่พยักหน้าตอบไปงงพร้อมกับวิเคราะห์ใบหน้าของชายคนนี้ว่าเคยไปเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเขารู้สึกคุ้นมันอย่างน่าประหลาด ชายวัยกลางคนดูแล้วก็น่าจะอายุราวๆ30ปลายๆใส่ชุดสูทดูภูมิฐาน ใช่แล้ว แปะแปะ แปะ เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นมาจากชายคนหนึ่งพร้อมสายตาของซีฮันที่เผลอหันไปสบกับในตาที่มองอยู่ก่อนแล้ว ตอนนั้นเขารู้สึกสัมผัสบางอย่างได้จากคนคนนี้มันไม่เหมือนกับที่เขาเห็นคนทั่วไปราศีบางอย่างมันกำลังบอกว่าชายตรงหน้าไม่ธรรมดา มันเหมือนตอนที่ซีฮันกำลังมองหาวซวนหรือแม้กระทั่งมู่เฉินเองก็ด้วยที่พอจะรับรู้ได้ว่าพวกเขาเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศ รู้ได้ว่าเป็นคนมีความสามารถทั้งที่ยังไม่ทันได้แนะนำตัวเลยด้วยซ้ำ ดีเลยไม่คิดว่าจะหาเจอง่ายขนาดนี้นะเนี่ยว่าแล้วชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามาจับมือเขาพร้อมเขย่าเบาๆถึงจะจำได้แล้วว่าเคยเจอกันมาที่ไหนแต่ก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไม่ได้สนิทมากพอจะเข้ามาทักกันแบบนี้ได้ อีกอย่างคนตรงหน้าก็ไม่ได้เป็นคนของมหาลัยไม่ได้เป็นอาจารย์หรือเป็นนักศึกษาทำไมถึงเข้ามาข้างในได้ง่ายขนาดนี้ล่ะเนี่ย คุณคือ ฉันชื่อปอเหวินบางทีเธออาจจะไม่รู้จักฉัน ครับ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักจริงๆเหมือนอย่างที่พูดมาไม่มีผิด เธอรู้จักค่ายเพลงที่ชื่อ TG หรือเปล่าล่ะ TG เหรอครับยอมรับว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยอาจจะเพราะไม่ได้สนใจ อีกทั้งเมื่อก่อนไม่ได้มีเวลาตามสื่อมากขนาดนั้นด้วย ใช่เธอไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหนึ่งก็รู้จักเองนั่นแหละป๋อเหวินพูดออกมาอย่างมีเลสไนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าซีฮันจะได้เข้ามาทำความรู้จักค่ายของเขา แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับซีฮันเอ่ยถามออกไปด้วยความสงสัยเพราะถึงยังไงค่ายเพลงเองก็ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขา หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเพลงเมื่อคืน แต่เขาก็ไม่ได้ร้องออกไปสู่สาธารณะเพียงแค่ร้องเล่นๆกันภายในหมู่เพื่อนเท่านั้นเขาคนนี้จะไปฟังได้ยังไงล่ะหรือว่าจะมีคลิปหลุดออกไป ฉันได้ฟังเพลงใหม่ของเธอแล้วนะชัดเลย ครับ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเพลงสับสันที่เพิ่งปล่อยออกมา มันเป็นเพลงแนวไหนกันแน่ ปอเหวินถามสิ่งที่เขานอนคิดนอนสงสัยมาค่อนคืนออกไปไม่ว่าจะฟังกี่ครั้ง มันก็ไม่บอกอะไรเลยสักนิดออกจะยิ่งฟังยิ่งงงเสียมากกว่า ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่กลับเหมือนมีมนต์สะกดบางอย่างทำให้เขาต้องฟังมันซ้ำๆจนขอบตากลายเป็นหมีแพนด้าอยู่ตอนนี้ เพลงสับสนน่าเหรอครับ ความจริงแล้วไม่เพียงแต่คนฟังที่งงเพราะคนที่เล่นมันออกมาเองก็งงไม่ต่างกันเขาเล่นมันออกมาโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นกำลังครุ่นคิดถึงพลังหลายๆอย่างของระบบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ซีฮันตอบไปตามตรงพร้อมกับป๋อเหวินที่นิ่งเงียบไปกับคำตอบนั้น แล้วมันมีเนื้อเพลงไหมเพลงนี้น่า ยังไม่ได้ลองแต่งเลยครับ แต่เธอแต่งมันได้ใช่ไหมถามออกไปตรงๆเพื่อให้รู้กันไปเลยว่าซีฮันแต่งได้จริงและเป็นคนแต่งเพลงแด่เธอที่รักนั่นแน่ไหม มั้งครับป๋อเหวินมองซีฮันที่ตอบออกมาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ถ้าคนที่แต่งได้อยู่แล้วก็คงตอบออกมาตามตรงหรือถ้าคนที่แต่งไม่ได้ก็คงบอกออกมาตามนั้นผิดกับคำตอบของซีฮันที่ออกจะมีความกำกวมอยู่หลายส่วน บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าซีฮันกำลังพยายามปฏิเสธเขาทางอ้อม เพราะไม่อยากเข้ามายุ่งหรือมาเกี่ยวกับทางนี้เลยหาเรื่องปฏิเสธและทำให้ตัวเองดูแย่ลงเพื่อตอบปฏิเสธเขาไกลๆงั้นเหรอ สมองของปอเหวินคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยตื่นตระหนกเพราะเด็กคนไหนมาก่อนเลยเกือบ40ปีที่ผ่านมาเขาก็เจอเด็กเก่งมาเยอะมีเด็กมากความสามารถตั้งหลายคนพยายามเข้ามาเสนอตัวเองหรือเข้ามาสมัครเป็นเด็กฝึกเพื่อให้ได้ทำงานร่วมกันกับเขาในค่าย แล้ว มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับนอกจากจะแปลกที่เข้ามาถึงข้างในได้แล้ว ยังแปลกที่เหมือนเข้ามาเพื่อหาตัวเขาโดยเฉพาะอีก ไปนั่งคุยกันตรงโน้นดีกว่าว่าแล้วซีฮันก็โดนลากไปนั่งที่โต๊ะเล็กข้างสนามวางอยู่ใต้ต้นไม้ให้บรรยากาศร่มรื่น เหมาะสำหรับนั่งพูดคุยกันชิวๆฉันไม่อยากอ้อมค้อมเท่าไหร่ซีฮัน ฉันถามเธอได้ไหม ความฝันของเธอคืออะไรงั้นเหรอ ป๋อเหวินถามออกมาเมื่อทั้งสามนั่งลงเรียบร้อยถ้าซีฮันมีความฝันและเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วคงเป็นเรื่องยากที่เขาจะแทรกแซงและพยายามพามาสายนี้ เลขาคิมเตรียมสมุดขึ้นมาจดอย่างรู้งาน แม้จะยังไม่แน่ใจว่าตนเองจำเป็นต้องจดอะไรหรือเปล่าแต่ทุกครั้งที่เจ้านายเขาคุยธุรกิจหรือพูดคุยเรื่องสำคัญกับใครเขาก็จะเตรียมพร้อมแบบนี้เสมอ ความฝันเหรอครับซีฮันเองก็ไม่เคยมาย้อนคิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันหากเป็นโค้ชเฉินถามเขาก็คงตอบไปแล้วว่าเป้าหมายคืออันบันดาวดวงล่าสุดของวงการกรีฑา แต่คนที่เคยถามดันมีแค่โค้ชเฉินคนเดียวน่าสิสายอื่นอย่างทักษะทางด้านวิชาการศาสตราจารย์หาวซวนกลับไม่เคยถามเขาเลยสักครั้งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตอบกลับไปว่าอะไรหากอีกฝ่ายเกิดถามขึ้นมาจริงๆชีวิตของเขาตอนนี้แทบจะวิ่งวุ่นไปหลายทางจนตัวซีฮันเองมองย้อนกลับมาก็อดทึ่งไม่ได้ หากวันหนึ่งเขาไปเห็นเด็กอายุแค่20แต่ดันทำอะไรได้หลายอย่างแถมยังไปสุดแทบทุกทางแบบนี้แค่คิดก็อดอึ้งไม่ได้จริงๆแต่พอมันมาเป็นตัวเขาเอง ดันลืมมองถึงส่วนนี้ไปเลย มันก็วิเศษเหมือนกับที่เขาว่ามาจริงๆนั่นแหละ ความฝันของผมคือเป็นสุดยอดคนครับ สุด ยอดคนงั้นเหรอ ป๋อเหวินพูดพึมพำออกมาพร้อมกับขนที่ลุกวาบหากเป็นคนอื่นพูดออกมา เขาคงมองว่าเด็กคนนั้นกำลังล้อเล่นหรือพยายามปีนเกลียวเขาอยู่แต่มันดันไม่เหมือนกัน เมื่อซีฮันเป็นคนเอ่ยออกมาจากปากของเขาเอง กลิ่นหอมสดชื่นบางอย่างลอยมาตามสายลม ทำให้ป๋อเหวินหนอดขมวดคิ้วกับตัวเองไม่ได้แม้ไม่เข้าใจว่าคำนี้หมายถึงอะไรกันแน่จะเป็นคำตอบเหมือนอย่างที่เด็กๆตอบกันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะไรทำนองนั้นงั้นเหรอความรู้สึกของป๋อเหวินไม่ได้บอกแบบนั้น คำว่าสุดยอดคนของซีฮันมันเหมือนสิ่งที่เจ้าตัวเองกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้เรียนก็ดีกีฬาก็เด่นทำอาหารก็เป็นแถมยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหาก ใช่ว่าบนโลกจะไม่มีคนแบบนั้นแต่เพราะว่าซีฮันเก่งเกินกว่าจะเอาไปเทียบกับคนพวกนั้นต่างหากล่ะที่ทำให้ตอนนี้เขาพิเศษยิ่งกว่าใคร ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรแต่ป๋อเหวินรู้สึกว่าซีฮันต้องเป็นได้ตามที่เขาหวังแน่ๆ ป๋อเหวินมองเข้าไปในตาของอีกฝ่ายที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและยึดถือในเป้าหมายของตนเองการที่คนอย่างเขาซึ่งถูกเรียกว่าอัจฉริยะมาทั้งชีวิต เมื่อมาอยู่ต่อหน้าซีฮัน กลับเหมือนเป็นแค่คนธรรมดา ไม่อยากเชื่อว่าวันหนึ่งจะต้องมารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและรู้สึกด้อยกว่าเด็กที่อายุเพิ่งย่างเข้าเลขสอง ชั่ววินาทีหนึ่งป๋อเหวินรู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควรกับคนคนนี้กลัวว่าจะไปฉุดรั้งอนาคตซึ่งมีอาจจะมีผลต่อปัจจัยหลายๆอย่าง คนที่ลุกสู้ไม่หยุดตั้งแต่เมื่อกี้ยิ่งยืนยันความผิดปกติของบรรยากาศรอบข้างความพิเศษที่เขากำลังเจอยิ่งทำให้เจ้าตัวอยากได้ซีฮันมาอยู่กับตนเองมากยิ่งขึ้น เขามันเป็นคนด้วยดึงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ในเมื่อซีฮันยังไม่ได้ปฏิเสธเขาจะรีบท้อใจไปทำไมตอนนี้ล่ะ